สวัสดีครับ เจอกันแล้วนะครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อย วันนี้นะจะพาไปกินแกงฟักไก่เผ็ดนะครับผม เป็นไงครับ สีสันน่ากินไหมครับ นี่ ฟักอะไรในปาก แล้วก็รสชาติจัด อันนี้นะก็จะตักเยอะหน่อยนะครับ ไปครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปกินกันเลย
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อยนะครับผม นี่วันนี้นัทมีนะครับ เหมือนเดิมครับของโปรดนั่นเลย มันคือ โอ้ยช้อนจะตก <laughs> มันคือนี่ครับ แกงไก่ ผัดฟักนะครับ อันนี้ก็คือเขาจะใส่ขมิ้น ใส่ตะไคร้ ใส่หอมใหญ่ นะครับ เพื่อให้มันมีรสชาติหอมๆ แล้วก็ลืมไม่ได้คือพริกครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฟัก ที่ละลายในปากเลยนะครับ นี่ เห็นแล้วก็แบบ น่ากินอ่ะ ดีนะนัทกินนมรองท้องไว้แล้วครับ แต่มันน่าจะรสจัด
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
ว้าว
อาจจะ
หอมสมุนไพรมาก
เป็นม้านะแต่ถ้าเป็นคนอื่นมันไม่สน
อืม
มันเอาทอง
ว้าว
ของม้าเล่นแชร์
แล้วเขาได้ทองฟรีมาจากไหนอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าเอาสัก
สีสันจัดจ้านไหมครับ
อ่ะเดือน เอาสัก11คนเดือนละ
นี่นี่ครับ คือมันหอมเครื่องเทศมากทุกคน
แต่ม้าต้องคัดคนอย่าง ถึงประมาณ
คือจริงๆแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจแบบว่า อยากลองทำตามอ่ะเม้นบอกนะได้นะเดี๋ยวนะจะได้บอกว่ามันใช้อะไรบ้างอะไรบ้างแล้ววิธีทำมันง่ายมากมันไม่ยากครับ ทำง่าย
แต่ถ้าเขาไป
ความเผ็ดอ่อนๆ อันนี้คือเหมือนเห็นพริกเยอะสีมันจะจ้านนะแต่มันแบบ ถามว่าเผ็ดไหมมันก็เผ็ดนิดนึง แต่ก็ มันไม่ได้เผ็ดจนกินไม่ได้อะมันไม่ได้เหมือนแบบเผ็ดแบบเหมือนส้มตำอ่ะ
ได้แค่เงินหมุนแล้วที่ม้าเอาตัวเองไปเล่นเพื่อความปลอดภัยของม้า ก็ได้แต่
ภาพด้วย อะไรในปากอ่ะ
หมายถึงเก้าอี้
ขออนุญาตดูดกระดูกหน่อยนะครับ นะ นี่ครับ ดูดิไก่คำโตๆเห็นพริกไหมครับ สีสันของพริก ทุกคน เวลาหิวกินอะไรก็อร่อยก็จริงนะครับ แต่ไม่ใช่หิวจัดเราสามารถมากินได้เลยต้องกินอะไรรองท้องก่อนนะ ไม่งั้นพริกมันจะกัดกระเพาะเรานะครับ ครับไก่ ชิ้นใหญ่ๆเลย คือการดูด อร่อยมาก นี่ครับ เรามาปิดด้วยไก่คำโตๆ กัน ว้าว โอ้ย อิ่มแล้วครับผม นะครับ ยังไงกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ เวลาหิวกินอะไรก็อร่อย เน่นนัทชินพันธ์ครับผม บ๊ายบาย